สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับกรุงทุ่งแตกคุยมันทุกเรื่องครับ ทางช่อง YouTube นะฮะก็ วันนี้ก็ขอเป็นคลิปแรกแล้วกันนะครับที่ จะมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ผ่านทางคลิปนะครับในช่อง YouTube นะฮะเนื่องด้วย ตอนนี้ก็สถานการณ์ต่างๆนะครับก็เป็นข่าวเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆของ แวดวงการเมือง นะฮะในแบบฉบับของกรุงทุ่งแตกนะครับก็ เรียนเชิญทุกท่านนะฮะเข้ามาติดตามรับฟังกันนะครับ ทุกวันนะฮะก็จะมีวันหนึ่งก็จะคลิปหรือ2คลิปให้กับทุกท่านในทางช่อง YouTube ได้ชมกัน นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ข่าวสาร นะครับอะไรต่างๆที่ เกี่ยวกับ การเมือง นะครับวันนี้ผมได้ เห็นข่าวนะฮะสำหรับ การสัมภาษณ์ของธนาธร นะฮะทาง ช่องข่าวช่องหนึ่ง ว่ามีการดีล ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเพื่อที่จะจับมือร่วมกันทำงาน ทางการเมือง นะครับของทั้งสองพรรค นั่นก็คือ ก้าวไกลกับเพื่อไทยในตอนนู้น จับใจความของธนาธรได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของการที่ทั้งสองพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านร่วมกันมาโดยตลอด ตั้งแต่สมัยปี 2562 จนถึงปี 2566 นะฮะก็ ร่วม 8 ปี นะฮะ ก็มีการ ผนึกกำลังกันนะครับเป็นฝ่ายค้านร่วมกัน ในการ ถกเถียงอภิปรายเกี่ยวกับรัฐบาล ผลงานรัฐบาลของลุงตู่นะครับของท่านพลเอกประยุทธ์ในสมัยนั้น นะฮะแล้วพอมีการประกาศการเลือกตั้ง เข้ามามากมายนะพอมีประกาศการเลือกตั้งในปี 66 นะครับก็กลายเป็นว่าทั้งสองพรรคได้ มีการหาเสียงห้ำหันกันแบบโอ้โห สุดโต่ง เหมือนกับว่าทั้งสองพรรคเนี่ยโกรธเกลียดกันมาตลอดอะไรอย่างนี้โอ้โหสนุกสนานฮะช่วงนั้นก็ต้องบอกไว้เลยว่าโอ้โหพรรคก้าวไกลกระหน่ำแทงพรรคเพื่อไทยอย่างบอกฮะ <laughs> อย่างที่บอกเลยว่า ที่บอกว่าเป็นเพื่อนนะฮะบอกเป็นเพื่อนกันเสมอไม่เคย เห็นว่าปฏิบัติการของพรรคก้าวไกลในตอนนั้นจะโอ้โหกระหน่ำแทงข้างหลังพรรคเพื่อไทยกันแบบ โอ้ บางคน FC พรรคเพื่อไทยก็รับไม่ได้ มันมีความรู้สึกฮะมันมีความรู้สึกว่าพรรคก้าวไกลในตอนนั้นหาเสียงแล้วโจมตีพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด ซึ่งอาจจะเป็นนัยยะในการที่คิดว่าเพื่อไทยอาจจะมาได้แลนด์สไลด์หรือได้เป็นที่หนึ่ง พรรคเพื่อไทยก็มีตอบโต้บ้าง นะฮะแต่ส่วนมากพรรคเพื่อไทยจะไป พูดถึงแนวนโยบายมากกว่าที่จะมากลับมาตอบโต้พรรคก้าวไกล ในขณะนั้นนะฮะในขณะที่มีการหาเสียง แต่ตัวธนาธรเองก็บอกว่า ไอตอนที่เราอยู่ด้วยกันเราตอนที่เป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ทำงานด้วยดีกันมาโดยตลอดนะฮะแล้วเป็นความหวังของธนาธรเลยนะว่า เพื่อไทยและก้าวไกลจะเป็นพรรคการเมืองทั้งสองพรรคที่จับมือ และร่วมมือกันมาเป็นรัฐบาล มันดูย้อนแย้งครับคุณธนาธรอันนี้พูดจริงๆ สมัยที่ ตอนที่เลือกตั้งปี 62 ธนาธรก็ได้รับการสนับสนุน จากพรรคเพื่อไทย ให้เป็นแคนดิเดตนายก ในนามของพรรคอนาคตใหม่ พรรคเพื่อไทยก็สนับสนุนคุณธนาธรมาโดยตลอดยกมือโหวต ไม่มีกังขา 136 เสียงของพรรคเพื่อไทย ที่ได้อันดับหนึ่งนะ ก็โหวตให้คุณธนาธรพรรคอนาคตใหม่เนี่ยทั้งหมด 136 เสียงเลย นะฮะพอมาในปี 66 อีกเช่นเดียวกัน พรรคเพื่อไทย ก็เหมือนกับถูกมัดมือชกนะ ว่า มีก้าวไกลก็ต้องมีเพื่อไทยไปด้วยมีเพื่อไทยก็ต้องมีก้าวไกล พรรคก้าวไกลมาอันดับหนึ่ง ก็มีการ รวบรวมจัดตั้งรัฐบาล ก็ดึงเอาพรรคเพื่อไทยไปด้วย ก็เหมือนกับ MOU อะทำเป็นเหมือนกับ MOU แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่ พรรคเพื่อไทยทำนั่นก็คือโหวตให้อีก โหวตให้อีกด้วยความเต็มใจ เพื่อที่จะผลักดันให้พิธา ไปเป็นนายกและเป็นรัฐบาลอีก พรรคเพื่อไทยไม่กังขาครับ อันนี้พูดตรงๆเลย อันนี้ผมจะบอกว่ามันจะเป็นการดีลหรือดีลหรือไม่ดีลผมไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆพรรคเพื่อไทยโหวตให้ทั้งสองรอบ ไม่ว่าจะในนามของธนาธรไม่ว่าจะในนามของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อไทยโหวตให้ทั้งสองรอบ แต่พอตอน พรรคเพื่อไทย จะมาเป็นรัฐบาลบ้าง โดยที่พรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์บอกว่าถ้าโหวตไม่สำเร็จในรอบที่สอง ในสภาก็จะ มอบหน้าที่ให้พรรคเพื่อไทย ไปเป็น แกนนำจัดตั้งรัฐบาล ต้องสังเกตอย่างนี้ฮะสิ่งที่ธนาธรพูดเนี่ย ผมมองแล้วเป็นการ เอาดีเข้าตัว <laughs> เอาดีเข้าตัวเอาร้ายให้เพื่อไทยมากกว่า คือไอ้เรื่อง การที่จะมาดีลหรือจะมาจับมือกันหรืออะไรเนี่ยคือมันจบไปแล้วฮะ ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล นะครับมาถ้าพูดบอกว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาเนี่ยก็2 ปีแล้วนะจะเข้า2 ปีแล้วนะ ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาอารัมภบทแล้วครับผมบอกอย่างนี้ได้เลย สิ่งที่คุณคิดหวังในตอนนู้น มันเป็นสิ่งที่คุณคิดหวังและสิ่งที่เพื่อไทยคิดหวังเช่นเดียวกัน แต่การกระทำของพรรคก้าวไกลเองนั่นแหละ ที่เป็นตัวบอกเลยว่า คุณไม่ได้เต็มใจคุณเพียงแค่จะเอาพรรคเพื่อไทย ไปเป็นบันไดก้าวขั้น ก้าวเข้าสู่ ตำแหน่ง ต่างๆในรัฐสภาต่างหากครับ ผมพูดอย่างนี้เลยนะว่าสิ่งที่ธนาธรพูด ผมมีความรู้สึกว่า คุณเสแสร้ง คุณแกล้งทำ แต่เบื้องหลังแล้ว คุณต้องการเพียงแค่ตำแหน่งหน้าที่เท่านั้นเอง และวัตถุประสงค์จริงๆของคุณนั่นก็คือคุณไม่ได้มองเห็นวัตถุประสงค์ที่ สำคัญ นั่นก็คือคำว่าประชาชน ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้โอเคนะฮะ ก้าวไกลกับเพื่อไทย ต่อไปนี้อาจจะไม่ได้ร่วมงานกัน อีกหลายสิบปีเลย เพราะ ตัวบุคลากรในพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนนั่นเองนะครับ เลือกเมื่อไหร่ คุณก็ได้เป็นแค่ฝ่ายค้านครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะฝากกด Subscribe ด้วยนะขอบพระคุณครับ